สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแพทที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวผลงานการติดฝาท้ายไฟฟ้ารถ Toyota CHR นะคะ โดยรถคันนี้คุณลูกค้าได้เพิ่มฝาใส่ครอบเซนเซอร์ USB Fast Charge แล้วก็ยังมียางลดเสียงแบบสอดด้วยนะคะ ในส่วนของยางลดเสียงแบบสอดนะคะ เราจะสอดเข้าไปในยางเดิมของรถแบบนี้นะคะ คือตรงนี้ ทำให้ประตูแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาใส่ครอบเซนเซอร์นะคะ จะเป็นด้านโน้นเลย แล้วก็ยังมี USB Fast Charge นะคะ คือตรงนี้สามารถชาร์จได้2รู แล้วก็ในส่วนของระบบการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ฟังก์ชันค่ะ โดยฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดคือปุ่มนี้ค่ะ อยู่ข้างคนขับสามารถทำได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเปิดนะคะ ฝาท้ายด้านหลังตรงนี้นะคะ เราสามารถสั่งปิดได้นะคะ โดยกดลงไป1ครั้ง เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบกันหนีไปด้วยเลย และเรายังสามารถสั่งเปิดฝาท้ายนะคะ ที่ปุ่มเปิดเดิมของรถนะคะ โดยกดลงไป1ครั้งแบบนี้ และฟังก์ชันการใช้งานต่อมาค่ะ คือการสั่งเปิดปิดด้วยรีโมทเดิมของรถนะคะ โดยการกด3ครั้งไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ 2 3 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเปิดด้วยรีโมทนะคะ 2 3 แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานสุดท้ายก็คือเท้าเตะค่ะที่เซ็นเซอร์ เราสามารถทำได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิด เราจะมาเตะปิดกันให้ดูก่อนนะคะ ระบบสั่งการเร็วมากนะคะ แล้วก็ประตูจะปิดนิ่มมากเพราะว่าเราใช้ระบบกรอนดูดลมโอเค เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดกันให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานฝาท้ายคร่าวๆก็จะมี4ฟังก์ชันแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะติดฝาท้ายไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรองแสงฟิล์มกันรอย หรือว่าสครับเพจของตกแต่งรถ อีกหลายรายการเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูผลงานหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ JSPRO นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ